เอามาปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชกันดีไหมพี่น้อง สวัสดีครับวันนี้เป็น EP ที่2ครับพี่น้องเริ่มให้ความสนใจว่าปลูกกล้วยจังใดครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับมือพิณครับเข้าสวนคือเก่าครับเป็น EP ที่2นะครับมื้อนี้ หลังจาก EP แรกพี่น้องให้ความสนใจเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับมื้อนี้ครับวันที่21หรือว่า21เดือนธันวาคมครับก่อนปีใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าหน้าแล้งครับ กับผมครับบ้านกับผมดอกครับ <laughs> หลังจากฝนหายทิ้งช่วงไปประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับพี่น้อง ครับกล้วยก็ยังเขียวสดใสอยู่ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเราปลูกอะไรก็ตามครับ ถ้าไม่รดน้ำมันก็จะแห้งครับพี่น้อง รดน้ำอยู่ครับพี่น้องมันต้องเขียวเด้อ ถ้าจะปลูกกล้วยเราต้องรดน้ำครับ วันเว้นวันก็ได้ครับหรือว่า รดมื้อละครั้งก็ได้ครับพี่น้อง ครับ ระบบน้ำว่าท่าน เฮ็ดครับ <laughs> เพิ่งเป็นเกษตรกรใหม่ครับพี่น้อง ยังใส่สายยางรถอยู่อาจจะสิ้นเปลืองแน่นิดหน่อยครับ ครับ กำลังขยายพันธุ์ครับพี่น้องเด้อเป็นกล้วยพันธุ์ใหม่ กล้วยพันธุ์ใหม่กล้วยหอมคาเวนดิชหรือว่ากล้วยหอมอิสราเอลครับ มันปลูกกันหลายครับ รดน้ำ ว่าได้หดด้าน กล้วยครับ ปลูกผักสวนครัวไว้กินน้ำครับพี่น้อง ครับผม เป็นตะไคร้พันหยวก ขาวหยวกก็มีครับ ตะไคร้ที่ยอดฮิตครับพี่น้องหรือว่าจะเป็นฝรั่ง ครับผม <coughs> ครับพี่น้องเด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเมืองนอกกล้วยหรือว่าต้นกล้วยครับ ครับพี่น้องสำหรับหน่อกล้วยครับ หรือว่าทุกท่านทุกคนสนใจครับก็มีแบ่งให้ได้อยู่ครับแต่ว่าหลายครับพี่น้องเด้อหน่อกล้วยคาเวนดิชครับ กล้วยหอมคาเวนดิชครับ สำหรับในประเทศไทยเฮายังบ่ทันหลายครับพี่น้องเด้อ หน่อกล้วยครับ กำลังสวยๆเลยครับหน่อกล้วยเด้อ สนใจกะเบอร์โทรด้านล่างครับพี่น้องเด้อแบ่งให้ได้อยู่ แต่ระบบขนส่งยังบ่ทันเก่งครับเพิ่งมาเป็น ยูทูบเบอร์นำเขาหรือว่ามาหัดเฮ็ดออนไลน์นำเขาครับพี่น้องเด้อค่อยๆไต่เต้าไปครับ แต่ว่าพันธุ์กล้วยนี่ก็ซื้อมาปลูกหลายอยู่ครับพี่น้องเริ่มขยายพันธุ์หลายแล้ว ก็ปลูกมาเรื่อยๆครับทำเต็มที่ก็เกือบปีแล้วครับพี่น้องเด้อ หรือว่าต้นนี่ก็ปลูกเมื่อปีกว่าหรอมั้ง <laughs> อาจจะเป็น เริ่มแรกครับปลูกต้นนี้แหละครับพี่น้อง หน่อกล้วยคาเวนดิชครับผม แม่นสิกล้วยแนวใดครับพี่น้องถ้าเฮาบ่ทดสอบปลูกเด้อครับเอาลองไปปลูกกันลองมึงครับ กับผมก็ ว่าบ่เก่งดอกแต่ก็ได้เรียนรู้ครับพี่น้องการปลูกแบบใด ก็คือที่สำคัญครับต้องใส่ใจดูแลครับใส่ใจดูแลเด้อ พี่น้องอยากปลูกกล้วยครับ ต้องใส่ใจดูแล ขนาดถุงห่อก็ยังเอากระสอบอยู่ครับพี่น้อง ธรรมดาครับเกษตรกรคนรุ่นใหม่ <laughs> หัวใจรักในศิลป์เพิ่นว่า ครับ นี่กล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทองพันแขนทองครับหัดปลูกคือกันครับพี่น้อง แต่ผมว่าสู่คาเวนดิชบ่ได้ครับ ตั้งแต่ปลูกมารสชาติก็ใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าปลูกคาเวนดิช เคี่ยเดียวครับ เทียบกับกล้วยหอมทองต่างกันหลายครับเกินครึ่งเลยครับ ปริมาณดอกหวะ <laughs> แล้วก็ปลูกง่ายอยู่กันครับพี่น้องเปรียบเทียบใส่กันครับถ้าบ่หดน้ำครับหอมทองเด้อ ขาดน้ำหน้าแล้งมานี่ข้อหักตายหมดครับ แต่เป็นหอมคาเวนดิชนี่จะทนกว่ากันครับทนแรงกว่ากันครับดูแลง่ายกว่ากันครับ ผมจะเอาฟางเด้อ ฟางคุ้มเงาไว้ครับ กล้วยครับ <laughs> ถ้าเราใส่ใจดูแลคนว่า นี่ครับ ปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนครับพี่น้องเราต้องตัดครับประมาณนี้ครับ นี่ก็ปลูกมาประมาณ 3-4 เดือนครับพี่น้องเด้อ ปลูกมา 3-4 เดือนแล้ว <laughs> เอาฟางคุ้มน้ำครับพี่น้องเด้อปลูกเดือนกว่าๆแล้วเนี่ย นี่ก็บ่เกิน2 เดือนครับ ประมาณนี้ครับ แบบนี้เราตัดต้นครับพี่น้องตัดต้นปลูกมันสิแตกหน่อดีกว่ากันครับ หรือว่าถ้าเอาขุดมาปลูกเลยครับมันสิเป็นประมาณนี้ครับ มันสิเป็นเดียวๆครับพี่น้อง มันก็สิมีข้อแตกต่างกันครับ ข้อแตกต่างเพราะอย่างอันนี้มันสิยืนเดียวๆครับมันขึ้นสูงเลย ถ้าเราตัดต้นมันก็จะ เตี้ยต้นเตี้ยครับ <laughs> ครับประมาณครับปลูกไล่เลี่ยกันครับ สวนกล้วยคาเวนดิช นี่ครับ นี่ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือน พี่น้องสนใจครับ อันนี้เป็นน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าปลูกใส่ใบครับพี่น้อง ปลูกกินเครือวะ น้ำว้ามันรักษายากครับ รักษายากเพราะหยังเพราะว่าส่วนมากมันเป็นลูกตายพ่ายครับ กล้วยหอมคาเวนดิชครับปลูก5-6 เดือนครับ ครับผม กล้วยหอมคาเวนดิช ปลูกได้ประมาณ5-6 เดือนครับเริ่มแท่งนอครับ มีลูกออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกพร้อมกันครับ อีกว่าโดนกระแทกเครือครับพี่น้อง รุ่นนี้ปลูกพร้อมกันครับ พร้อมกันหมด ต้องปลูกที่โล่งๆครับพี่น้องเด้อ ปลูกที่โล่งๆครับ <coughs> ลำไย ปลูกไว้กินครับนี่ที่โล่งๆแบบนี้ครับ จะต้นใหญ่ สมบูรณ์ครับ ด้านนี้ครับผม พี่น้องเด้อ เจ้าเป็นยังขึ้นล้อมรั้วกันนะ <laughs> ล้อมกันงัวครับ วัวมันเยอะครับ <laughs> แต่เฮาบ่ล้อมเฮากะ เสียหายได้ครับ ป้องกันไว้ก่อน ครับ เป็นสวนกล้วยเต็มที่แล้วครับพี่น้องขยายพันธุ์เต็มที่แล้วบ่มีที่จะปลูกอีกแล้ว <laughs> ในสวนนี้ครับส่วนมากเป็นหอมคาเวนดิชครับ หอมคาเวนดิช ผักยังพี่น้อง ผักเม็กครับซื้อมาปลูกคือกันครับพี่น้องปลูกมา10 ปีที่แล้วครับ ตอนนี้บ่อึดผักกินครับนี่ผักเม็กลักษณะนี้มันสิเปรี้ยว บ่ฝาดครับแซ่บ กินกับป่นกุ้นสุดยอดครับ มันจะเป็นออกสีแบบนี้ครับถ้าสีแดงๆออก แดงๆสมๆแดงมันจะฝาดเด้อพี่น้องแนะนำครับอีกปัจจัยหนึ่งครับผู้กำลังอยาก หาผักเม็กมาปลูก เป็นผักพื้นบ้านครับ กินกับป่นกินกับลาบปลาดุกแซ่บสุดยอด เดี๋ยวจะเป็นต้นนี้ครับปลูกมา2 เดือนแล้วครับ 4-5 เดือนครับตั้งปูนเป็นมะนาวหอมทอง กล้วยหอมทองครับ ไปแล้วเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันไหมครับคลิปหน้า EP ต่อไปพ้อกันไหมครับสนใจนอกล้วยครับก็แบ่งให้ได้อยู่ครับ ทักมาได้ด้านล่างนี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ